รุ้งสยามบันเทิงบันเทิงจ้า
รุ้งสยามอาจารย์
สวัสดีครับท่านผู้ชม รุ้งสยามบันเทิงวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ศิลปินตลกวิลลี่ ผี ก๊าบๆครับ วิลลี่ ผี ก๊าบๆเป็นตลกนักสู้ชีวิตที่อดทนทำงานเก็บเงิน กับภรรยาคู่ใจคุณลัดดาวัลย์ เจาะจงมาเกือบ สี่สิบ ปี จนได้บ้านหลังแรกในชีวิต คือบ้านหลังนี้ซึ่งได้เข้าอยู่มาแล้วประมาณหนึ่งปี ปีนี้ได้ฤกษ์งามยามดี จึงได้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันที่ สิบ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ปี หกห้า มีคนในวงการบันเทิงลูกทุ่งและวงการตลกไปร่วมทำบุญและแสดงความยินดีกันอย่างมากมายครับ
โอ้งานการ พระมากันเยอะเลย
โทษนะถ้าบังบอกด้วยนะ
แล้ว
ถ้าผมบังบอกด้วย
งานเช้าเนี่ยคนมีคนมีบุญนะพระมาเยอะ เศรษฐีทำบุญนะวันนี้
พระพระมามากกว่าแขกนะ
มามากกว่าใคร เศรษฐีทำบุญ เศรษฐีทำบุญวันนี้ เศรษฐีทำบุญวันนี้ อาหารอาหารพระพุทธพระจุดพระ
ประธานได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มพิธีด้วยการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ขอให้ทุกท่านพนมมือตั้งจิตตั้งใจและกล่าวตามครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต มิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโภคังสุตวาจาตุมหาราชิกาเท อนุตตรังธรรมจักกัมภวตินังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเลนวาโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพโตขังปโนทนังยาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ จับสองมือนะครับ ช่วยกันประเคนได้นะครับจับสองมือนะครับผม ปัดแล้วใส่ที่พานได้นะครับ
กดน้ำเลยครับกดน้ำกดน้ำ ต้องทั้ง พายยังยังไม่ลงตัว บุญใหญ่แล้ว
บุญใหญ่
บุญใหญ่
สาธุอาจารย์
ภวสาภิติโยวิวัชชันตุสัมภะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี วิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรหปราชิตปันลัง เสเสปตารหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพะโส
พี่ชื่อพี่ซันอ่ะ วิลลี่พี่ซันอาฝากของ
เจ้าหน้าที่
พี่ซันข้างบ้านเธอเนี่ยเขามาฝากของ เขาไม่ให้ทำพิธีมาคุยกันเลย
พี่ต่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่กาย สวัสดีครับ เข้ามาอร่อย ครับ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ครับผม
ครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายที่หน่อยถ่ายถ่ายถ่ายกล้องนี้พี่
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับครับครับผม
จ้าจ้าขอบคุณมากพี่ต้อย
วันนี้ฤกษ์งามยามดี คุณวิลลี่ ผีก๊าบๆ จัดทำพิธีทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ รุ้งสยามบันเทิงขอให้คุณวิลลี่ ผีก๊าบๆ กับคุณเล็กลัดดาวัลย์เจาะจง และครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเฮงเฮงรวยรวยกับบ้านหลังใหม่เลขที่ สี่สิบหกทับสองหนึ่งเจ็ด หลังนี้ครับผม
รุ้งสยามบันเทิง